เมื่อสักครู่แถวโชคชัยใช่ไหม
ค่ะ
นะคราวนี้กลางกรุงเลยแถวสาทรครับคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์หัวร้อนบนท้องถนนครับหนุ่มไรเดอร์ถ่มน้ำลายใส่คนขับรถเก๋งคนขับรถเก๋งก็สู้กลับสิครับ
ค่ะ
จนเกิดเหตุการณ์ลุกลามบานปลายแบบนี้ครับนี่เหมือนกับมีการเถียงกันมีการด่ากันระหว่างคนขับรถยนต์กับไรเดอร์ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วคนขับรถยนต์เนี่ยขับแซงไปข้างหน้าแล้วถอยหลังชนรถมอเตอร์ไซค์ของไรเดอร์เลย
ค่ะ
นี่ครับอยู่ที่แถวแถวถนนนราธิวาสสาทรกรุงเทพนี่เองครับ
อืม
โอ้มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
คือมันมีเรื่องราวอะไรกันมาก่อนหน้านี้ เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้ไรเดอร์ก็เหมือนตอนที่เขารถ รถยนต์เนี่ยเปิดกระจกลงใช่ไหมคะ ไรเดอร์มีการถ่มน้ำลายเข้าไปในรถด้วยนะ
แล้วคนขับรถยนต์ก็ถ่มกลับฮะสู้กลับเหมือนกัน
นี่ คุณสงครามน้ำลายของแท้สงครามน้ำลายที่ไม่ได้แปลว่าคือแค่ด่ากันอย่างเดียวอะแต่อันนี้ของของจริงเลย
เออ ไม่ ๆของจริงเลย มาพร้อมเสลด
ถุยมาถุยกลับถมมาถมไปอย่างเงี้ย
อุ๊ย
แต่ว่าจับมือแล้วนะครับเคลียร์กันนะตกลงกันได้ด้วยดีนะแต่สาเหตุมันจากมันมาจากเรื่องอะไรกันเดี๋ยว
อาโอเค
ค่ะ
จะเฉลยให้ฟังครับ
ก็เขาคิดว่าผมเป็นมิจฉาชีพแล้วเขาก็ขี่มาแล้วจังหวะผมอ่ะหงายท้องไปอ่ะ
ครับ
ผมก็จำไอ้ทะเบียนรถเขาไม่ได้ผมก็เลยบอกเฮ้ยพี่ใครก็ได้ตามให้ทีแค่แค่นั้นเองแล้วก็พอดีตอนเย็นผมมาเจอมาเจอคลิปก็เลยมาก็เลยรู้แค่นั้นเองก็เลยรู้ทะเบียนแค่นั้นเอง
ทีนี้พี่มันมีทีนึงเขาบอกว่าพี่ถุยน้ำลายใส่เขาจริงไหมอยากให้ชี้แจงหน่อย
นะเขาถุยลายใส่ผม
เหรอ
ผมไม่เลยถอยถุยคืน
กลับ
อืม
ก็ แมนแมนน่ะ
แล้วเขาได้
ก็อยู่ดี
เขาได้ ได้มีการทำร้ายร่างกายพี่ด้วยไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีแล้วตัวพี่
ติดใจเอาความไหมเลยพี่เขาถอยรถเขาถอยรถชนพี่กันแบบนี้
นะ มันก็เขาก็รับผิดชอบอ่ะ
คือข้อมูลที่เราได้มาเหมือนกับว่าไรเดอร์ถุยน้ำลายใส่ก่อนแต่นี่นี่หนุ่มไรเดอร์นะเขา
ค่ะ
ค่ะ
บอกเขาอะถุยใส่หน้าผมก่อน
เอาถุยมาถุยกลับไม่โกงไง
อ๋อ
เออตอนนี้ยังไม่ตรงกันนะใครเริ่มก่อน
อ๋อค่ะ
เอาน่าอย่าไปขยี้ประเด็นนี้เขาดีกันแล้วกาย
อ่า โอเค ทีนี้สาเหตุมันจากอะไร
ค่ะ
คนขับรถเก๋งบอกงี้ฮะคือผมระแวงว่าไรเดอร์คนนี้มันชอบขี่รถตามผมมาแล้วตามผมมาเป็นสิบนาทีอะ
ค่ะ ค่ะ
ระแวงว่าจะเป็นมิจฉาชีพครับคือคนขับรถยนต์ในหมู่เขาเนี่ยเขาบอกว่าเขารู้สึกไม่ปลอดภัย
อืม
แล้วในรถไม่ใช่มีแค่เขาคนเดียวไงมีผู้หญิงหนึ่งคนแล้วก็มีหมาอีกหนึ่งตัวด้วยครับก็เลยเหมือนกับมันมีความระแวงอ่ะ
ค่ะ
อืม
ไม่รู้มีเหตุอย่างอื่นอีกไหมอ่ะคือเหมือนเขาขับรถมาอยู่ดีๆแล้วเห็นเอ๊ะทำไมรถมอเตอร์ไซค์ของไรเดอร์เนี่ยขี่ตามหลังจังเลย
ค่ะ
ค่ะ
มันมีอะไรหรือเปล่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าเนี่ยนะครับแต่ไม่เป็นไรทุกอย่างจบลงด้วยดีตัวเขาเองก็ขอโทษหนุ่มไรเดอร์ด้วยนะครับและยินดีที่จะชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดครับ
แล้วก็เลยผมก็เลยนึกว่าเอ๊ะไม่แน่ใจว่า
มาหรือเปล่ามิจฉาชีพ
อืมอืมเท่านั้นเองครับ
อาจจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มา
แล้วผมอยู่กับผู้หญิงกับกับลูกหมาในรถเท่านั้นเองครับผม
ใน ในมุมของพี่เองยินดีที่จะชดใช้อะไรทั้งหมด
อ๋อแน่นอนแน่นอนครับก็ผมเข้าใจผิดก็จบแล้วครับไม่มีอะไร
ว่าจบลงด้วยดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทั้งสองฝ่ายก็โดนไปเหมือนกันนะข้อหาสมัครใจทะเลาะวิวาทครับจ่ายค่าปรับกันไปนะครับส่วนคดีจราจรฝั่งไรเดอร์ที่บอกเอ้าเขาถอยรถมาชนรถพี่แบบนี้เอายังไงอ่ะพี่ไรเดอร์บอกไม่ติดใจเอาความนะครับจบลงด้วยดีนะแล้วก็ขากลับในฝั่งไรเดอร์ไปส่งหนุ่มคนขับรถยนต์ด้วย
ค่ะ ค่ะ นี่เอาคือสุดท้ายจบสวยเฉย
เออ
จบสวย
แบบ happy ending จบแบบเราก็ยังงงๆ โอ้แต่ก็ดีแล้วแหละ ไม่ไม่บานปลายไปมากกว่านี้มันก็ดีแล้วอะนะ
ครับ
เออ จริง ๆจังหวะที่ซ้อนท้ายกันกลับไปต้องมีขึ้นเป็นรูปหัวใจเป็นกรอบอย่างงี้
เออ ไม่ แล้วอันนี้คือคือจบแบบแบบ
<chuckles>
แบบพลิก
จังหวะตกหลุมรักอะไรเงี้ยนะมีเพลงหน่อย
อา ใช่ๆ
เออ
slow slow หน่อยนะเออ
เออ อาก็ดีแล้วล่ะนะ
ค่ะ
เหตุการณ์บางทีหัวร้อนน่ะ แล้วก็มาจบด้วยเรื่องราวแบบนี้ก็ดีแล้วล่ะ
จบพลิกมากเลย
ครับแต่ล้างหน้าแล้วใช่ไหม
ดีแล้ว ๆ ๆ ๆ
ล้างหน้าล้างตาเรียบร้อยแล้วนะ
อ่า น้ำลงน้ำลายอ่า
ครับ
ไป
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ